จะไปเดินป่าที่มุลาอิต้องเตรียมอุปกรณ์เสริมอะไรไปบ้าง คลิปนี้เรามาดูกันครับ อย่างที่หลาย ๆ คนได้เห็นกันแล้วว่าการเดินทางไปมุลาอิเนี่ยเราจะต้องนั่งรถโฟร์วีล ขึ้นไปยังจุดเริ่มเดิน เราจะต้องนั่งอยู่บนหลังกระบะเนี่ยนานถึง สี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ฉะนั้นอุปกรณ์กันแดด อุปกรณ์กันฝุ่นต้องเตรียมให้พร้อมเลย ชิ้นแรกเลยที่ผมเตรียมไปก็คือ ปลอกแขน เป็นแบบกัน ยู วี นะครับ ผมก็จะทากันแดดก่อนชั้นหนึ่ง แล้วก็ ใส่ปลอกแขนทับอีกหนึ่งที ชิ้นต่อไปก็ขอเรียกว่าไอ้หมวกไอ้โม่งแล้วกัน เป็นแบบกัน ยู วี เช่นกันนะครับ มันก็จะคุมทั้งหัว แล้วก็คุมทั้งหน้าเลย วิธีผมวิธีใช้ผมก็จะใส่หมวกไอ้โม่งก่อนหนึ่งชั้น แล้วก็ทับด้วยหมวก bucket ที่เป็นแบบปีกกลมปีกรอบนะครับ แล้วก็รัดสายใต้คาง ต่อไปก็จะเป็น ถุงมือ เรามีปลอกแขนแล้วเราไม่มีถุงมือไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้น แดดมันก็จะเผาแต่หลังมือเรา สีแขนกับสีหลังมือก็จะไม่เท่ากัน อันนี้ผมมีประสบการณ์ตรงตอนเดินขึ้นยอดดอยมะม่วงสามหมื่นที่เปโตะ ใส่ปลอกแขนไป พอกลับลงมาถอดปลอกแขนออก แขนขาวกว่าหลังมือ เพราะว่าหลังมือโดนแดดเผา แล้วมันใช้เวลานานมากเลยนะครับ กว่ามันจะ กลับมาสีเท่ากันเหมือนเดิมอะ สุดท้ายแว่น แว่นอันนี้จริงๆมันเป็นแว่นสำหรับใส่ ขี่มอเตอร์ไซค์วิบาก แต่เห็นแต่ผมอะเห็นมันใหญ่ มันน่าจะเอามาใส่กันฝุ่นเข้าตาได้ดี เพราะว่าเส้นทางที่ ขึ้นไปยังจุดลงเดินอะฝุ่นเยอะมาก และอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเลนส์ประหลอด มันน่าจะช่วยกรองแสงให้กับตาเราได้ดี แล้วก็มีสายรัดด้วย ไม่ต้องกลัวว่า เวลาลงหลุมหรือเส้นทางที่มันขรุขระเนี่ยแว่นมันจะหลุด หลังใช้งานเนี่ยผมมารีวิวให้ดูกันนะครับ ว่าอันไหนผ่านอันไหนไม่ผ่าน ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ